สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Blender วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับติวการใช้งาน Blender เวอร์ชันล่าสุดนะครับกับ 4.2.0 นะครับวันนี้ก็มาอีกครั้งครับกับการใช้งาน Blender กับตัว Geometry Node นะฮะที่มีอยู่ใน Blender นะครับ วันนี้เราจะมาทำ แอนิเมชัน ลักษณะคล้ายๆให้ตัววัตถุมันยุบขึ้นแล้วก็ ยุบขึ้นยุบลงนะครับคล้ายๆลักษณะ การเต้นของหัวใจนะครับ เราไปดูในตัวอย่าง ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ พร้อมกับการทำให้สีหรือว่า Material สีนะครับให้มันไล่ เป็นกราเดียนตั้งแต่จุดกึ่งกลางออกมาข้างนอก ซึ่งวันนี้เราจะ มาเรียนรู้กันนะครับว่ามีวิธีการทำยังไงบ้าง ไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะ ทำการซ่อนกล้อง กับไฟไว้ก่อนครับ จากนั้นก็ไปแท็บ Geometry Node นะ คลิกตรงวัตถุ Object Cube นะครับแล้วก็คลิก New จากนั้นผมจะใช้ตัว Geometry ที่เป็น Icosphere นะครับ เดี๋ยวผมจะลบตัวนี้ทิ้งแล้วก็ Add Icosphere ขึ้นมา โอเค จากนั้นก็ใส่ Subdivision นะ ประมาณ2 3 ก็ได้ครับประมาณนี้ เพื่อให้มันมี เฟสที่มันละเอียดขึ้นนะครับ จากนั้น ผมจะเปลี่ยนจาก ตัวเฟสนะครับ จากที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับผมจะเปลี่ยนให้เป็นหกเหลี่ยมนะครับ โดยใช้โหนด Dual Mesh นะครับ ทีนี้เราก็จะได้ เฟสเป็นลักษณะคล้ายๆรังผึ้งนะครับ หรือว่า ตัวหกเหลี่ยมนะฮะ โอเค ขั้นตอนต่อมาเราจะมา ทำการ Display ตัว Icosphere นะครับให้มันมีลักษณะคล้ายๆ ความนูนต่ำขึ้นลงนะครับ โดยใช้ตัว Node Set Position นะ จากนั้นก็ตรง offset นี้นะครับ ผมจะ เอาตัว noise texture นะฮะ มา สร้าง displace ของตัว icosphere นี้นะครับ ก็จะเห็นว่า มันค่อนข้างจะ มี strength ที่ เยอะนะครับ ดังนั้นผมก็จะ ลดตัว strength ของค่า สเกลมันลงนะ ผมจะเอาประมาณ 2 เอา 2 ไว้แล้วกันครับ ทีนี้ผมต้องการให้มันสเกลไปในลักษณะ ในแนว แกน normal นะฮะ ก็คือแกน x y z ตาม normal face นะครับ เราก็จะใช้โหนด vector math นะฮะ เปลี่ยนจาก add เป็น multiply นะครับ จากนั้นก็ เอาโหนด normal นะครับ มาเชื่อมเข้ากับตัวเวกเตอร์ช่องนี้นะฮะ normal โอเค เราก็จะได้การ displace มันออกไปในลักษณะของ normal ตามแกน normal หรือว่าแกน ปกติของตัวรูปทรงของ icosphere นะครับ พอเราได้อย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะ มา ใส่สเกลให้มันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ให้มันเหลือสอง หน้าต่างนะครับ จะได้กว้างขึ้น ทีนี้ผมจะทำตัว animate ให้มันยุบขยายขึ้นแล้วก็ยุบลง ขยายขึ้นแล้วก็ยุบลงนะครับ ก็ ทำได้ง่ายมากครับ ผมจะเอาตัว node Vector Math เนี่ยนะครับ โดยเปลี่ยนจากฟังก์ชัน multiply ให้เป็น scale นะครับ ผมก็จะ copy เอา node นี้เลยนะครับ จากนั้นเปลี่ยนจาก multiply นะฮะ เป็น scale ครับ เราลองมาเพิ่มสเกลมันดูครับ เห็นได้ว่า มันจะสเกลขึ้นสเกลลงได้ ไหมครับ หรือขยายไป ในลักษณะของ normal face normal นะฮะ ยุบขึ้นยุบลง ยุบขึ้นยุบลงนะครับ ยุบหนอพองหนออะไรประมาณนี้ครับ หรือว่าถ้าทางฟิสิกส์ก็จะเป็น Big Bang อะไรอย่างเงี้ย จุดกำเนิดจักรวาลอะไรอย่างนี้ โอเค พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะ เอาตัวสเกลนี้นะครับ มาใส่ค่า keyframe นะครับ โดยผมก็จะใช้ scene time นะครับ ทีนี้ผมก็จะลองกด Space Bar ดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะขยายออกไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผมไม่ต้องการแบบนี้นะครับ ผมต้องการให้มันขยายแล้วก็ยุบเข้า ขยายแล้วก็ยุบเข้านะครับ ดังนั้นผมก็จะใช้ตัว node ที่มันสามารถที่จะมีฟังก์ชันทำให้มัน เป็น loop ได้นะครับ ซึ่ง node นั้นก็คือ node Math นะฮะ Shift A Math จากนั้นก็เปลี่ยนจากฟังก์ชัน add นี่นะครับ ให้เป็น fraction นะฮะ ซึ่งไอตัว fraction นี่นะครับ มันจะสามารถวน loop ได้นะครับ จาก 0 ไป 1 แล้วก็จะจาก 0 ไป 1 แล้วกลับมาที่ 0 แล้วก็ 1 อีก เราลองกด space bar ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะ ขยายเข้า ขยาย แล้วก็ยุบ ขยาย แล้วก็ยุบ เป็นวน loop แบบนี้ไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าตัวฟังก์ชันนี้นะครับทำให้มันสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ถ้าเราลองกด Space Bar ดูนะครับ เรากดตัว M นะครับ เพื่อ ไอ ปิด ตัว node ตัวนี้นะครับจะเห็นว่ามันก็จะขยายขึ้นเรื่อยๆ มันจะไม่ยุบลงนะครับ แต่ถ้าเรากดตัว M อีกครั้ง กด Space Bar โอเค ทีนี้เราก็เริ่มได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ต่อมาขั้นตอนต่อมาผมจะ ทำให้มัน ควบคุมความเร็วของการยุบเข้ายุบออกนี้ ให้มันได้ตามที่ต้องการนะครับ ดังนั้นผมจะใช้ node Math นี้เหมือนเดิมนะครับ กด Shift D แต่ผมจะเปลี่ยนฟังก์ชันเป็น divide นะครับ หรือว่าการหาร ค่าเฟรมที่มีอยู่นะครับ divide ในที่นี้ ถ้าเราเอาค่ามัน ยิ่งน้อยนะครับ หารเฟรมยิ่งน้อย ค่ามันก็จะ เร็วขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ก็ เป็นไงครับ ง่ายมาก สำหรับ ในการทำให้ตัววัตถุมัน ยุบเข้ายุบออกนะครับ ทีนี้เราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เห็นมันเร็วมาก ทีนี้ผมจะมา ทำตัวสเกลนี้ Display เนี่ยมัน ใหญ่ขึ้นหน่อย อาจจะใส่ค่า Subdivide ให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้มันเฟดมัน smooth ขึ้นนะครับ โอเค อาจจะ ลดค่าเหล่านี้ให้เป็น0นะ ผมจะเอาประมาณนี้ รับเน็ตก็0แล้วกัน โอเคครับ เอาก็ข้าวแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ ทำ animate ได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็คือการยุบเข้ายุบออกของตัว Object นี้นะครับ ก็มีไม่กี่โหนดนะครับ ก็ทำได้ง่ายๆนะครับ ทีนี้เราจะไปทำตัว Material นะฮะ เพื่อไล่เฉดสีจากด้านในออกมาด้านนอกนะฮะ ซึ่งวิธีการก็ เราจะต้อง ไปใส่ โหนด Set Material ก่อนนะครับ จากนั้นก็ ไปที่ Material ตอนนี้มันสร้างไว้อยู่เป็น Material 0 นะครับ ดังนั้นผมก็จะเลือก Material นี้นะครับ ทีนี้ ผมจะไป สร้าง ตัว Store Name นะครับ หรือว่าตัว คุณสมบัติของตัว Icosphere นี้นะครับ สร้างไว้เพื่อที่จะเราจะเอาตัว attribute ของตัว Icosphere นะครับ เอาไปใส่กับตัว Material นะครับ ฟังแล้วอาจจะเข้าใจนิดหนึ่งเข้าใจยากนิดหนึ่งเดี๋ยว ผมจะทำให้ดูนะครับ ก็คือ เราจะใช้ node Shift A ครับ node store name นะ store name attribute ถ้าแปลตามตรงก็คือคลังเก็บค่า attribute นี่แหละครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อมันว่าตัว D นะครับ เอา D ใหญ่ ซึ่งลักษณะความต้องการของผมก็คือ ผมจะต้องการเก็บค่า จุดจากจุด0ไปจุด1นะครับ จากตรงกลางออกมาจุด1จากตำแหน่ง0ไป1นะครับ โดยใช้ค่า value ก็คือค่าเวกเตอร์ของ distance นะครับ เราใช้ vector math นะอาจจะ copy เอาตรงนี้ก็ได้นะเปลี่ยนจาก multiply เป็น distance นะ เราจะเอาใส่ใน value นี้นะครับ ซึ่งตัวเวกเตอร์นี้มันก็จะมีตามแกน x y z ใช่ไหมครับ จากระยะ distance ก็คือจาก 0 ไปถึง 1 นะครับ โดยเรากำหนดค่ามันก็คือเวกเตอร์ของมันก็คือ position นะเราต้องบอกให้มันรู้ด้วยนะครับ โอเค ตำแหน่ง position จาก 0 ไป 1 นะ ทีนี้เราจะต้องเอาค่า normal ของตัว displace นี้เข้าไปในเวกเตอร์ค่าเวกเตอร์ของ distance นี้ด้วยนะครับ เพื่อให้มันรู้ ไม่งั้นถ้าไม่มีค่านี้มันก็จะไม่รู้ได้ว่าการ displace มันออกไปลักษณะไหนนะ ลองมาดูกันครับ ทีนี้เราเก็บค่าพวกนี้ไว้เรียบร้อยนะโอเค ทีนี้ผมจะไปที่หน้าของ shading นะว่าตอนนี้เราเก็บค่า distance vector distance นี้ไว้เรียบร้อยนะครับ
แทบจะฟาดไข่ไปเนาะ
เราไปที่แท็บ shading นะฮะ shader shading จากนั้นเราก็จะใช้โหนด attribute นะฮะ
อืม
attribute โอเค name มันก็คือตัว attribute ตัวนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติของ geometry ที่เราเก็บไว้นะครับไอตัว name ของมันก็คือตัวอะไรครับตัว D ใช่ไหมครับ ตัว D ใหญ่ โอเค เราก็เอามา เข้าตรงค่า base color นะ โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะมีเศษสี สีขาวดำ สีขาวด้านใน สีดำอยู่ด้านนอกนะครับ ซึ่ง มันก็ ใช้ได้นะครับ สูตรนี้ ทีนี้เราก็จะมาใส่สีให้มันนะครับ กดที่ A ใช้ Color Ramp นะครับ เราลองย้ายจากตำแหน่ง0นะครับ เลื่อนไปตำแหน่งหนึ่ง เห็นไหมครับ มันก็ ชัดเจนขึ้นนะฮะลักษณะ การไล่สีของ gradient นะ มันก็จะ ชัดเจนขึ้น เนี่ยเราลองปรับจาก linear เป็น B-spline นะครับ เพื่อให้มัน smooth ขึ้น โอเค ใช้ได้นะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนจาก สี ข้างนอกนี้ให้เป็น สีแดงแล้วกันนะ สีส้มก็ได้ ด้านในอาจจะเป็น ส้ม ส้มน้ำเงิน ตัวดีครับ มันต้องไป ปรับตรงค่า สีขาว ดังนั้นเอา ลักษณะนี้ก็ได้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองกด Space Bar ดูครับ โอเคครับ ง่ายมากใช่ไหมครับ ในการทำ Animation แล้วก็ทำ Material ง่ายๆนะครับ ให้กับตัว Object ที่เป็นการลักษณะคล้ายๆการเต้นของหัวใจนะครับ เราอาจจะเอาไป apply ทำ ลักษณะนี้ได้กับตัว ตามที่เราจินตนาการนะครับ อาจจะเป็นหัวใจเป็นกล้ามเนื้อหรืออะไรสักอย่าง ให้มันยุบเข้ายุบออกได้ หรือว่าจะให้มันขยายออกไป เรื่อยๆก็ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ลอง เอาไปลองเล่นๆไปทำดูนะครับ ฝึกบ่อยๆก็จะได้เชี่ยวชาญและเก่งขึ้นนะครับ ในการใช้โหนด Geometry Node นะครับ ก็ ทำขั้นตอนง่ายๆใช้โหนดไม่กี่อันนะครับ ในการทำ ก็ลองเอาไปปรับแต่งกันดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ซึ่งคลิปหน้าจะมีอะไรมาทำนั้นก็ พบกันนะครับ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ